ถ้วยรางวัลการันตีความสามารถนามูเจ้า นอน้องคอปเตอร์เพิ่นก็ได้ไปกวดไปประกวด ลำทำนองกาฬสินธุ์มูเจ้าขาเพิ่นคว้ารางวัลนะคะรองชนะเลิศอันดับที่สองมาโอ้โห นะคะแฟนคลับ เอฟ ซี แม่ๆทุกคน ต่างยินดีต่างให้กำลังใจนะฮะ นี่แหละ เนี่ย ถ้วยรางวัล จะเฮ็ดให้ฮู้ว่าเฮามีความสามารถ เฮาเก่ง และที่สำคัญนะฮะน้องคอปเตอร์นะฮะ หลายเดือนที่ผ่านมาเจอกระแสดราม่าอย่างหนัก กระแสดราม่าทั้งมือทั้งเว้นนะคะเศร้าเที่ยงแลงนะคะ สามสี่ เดือน มุเจ้าขา <coughs> ขออภัยค่ะ นะแล้วตอนนี้ กระแสดราม่าเริ่มห่างหายไป เนื่องด้วยเนาะน้องพัฒนาตัวเองขึ้น การล่ำกะล่ำเป็นถ้อยเป็นคำ การล่ำกับบ่ลืมเนื้อร้องบ่หลงซีนหลงเนื้อวสันมุเจ้าขา นะฮะมันเป็นเรื่องปกติของศิลปิน หลายๆท่านหลายๆคน ที่มีประสบการณ์ที่มีอายุสูงแล้ว เป็นถึงบรมครูเพิ่นก็มีโอกาสลืมเนื้อกันมุเจ้าขาแต่น้องคอปเตอร์ลืมเนื้อเมื่อใดกระแสดราม่ากสิมาทันที เนาะเพราะว่ามันมีหลายอันหลายอย่างที่เฮ็ดให้ น้องเกิดดราม่า คนบ่มักว่าซั่นเถาะย้อนว่าน้องดื้อ นะแล้วคติไปคำเดียวคือว่าน้องดื้อแล้วก็ อ่ามองว่าเป็นเด็กบ่ดีเลยเป็นคนบ่มีความสามารถ นะคะในมือนั้นอาจเพิ่นจะ อ่าเด็กคนหนึ่งน่ะอาจจะอ่าว่างโตทำโตลักษณะอาจจะผิดพลาดเนาะ หลายๆอันหลายๆอย่างหลายๆคู่ประการ ที่เหตุให้เกิดเหตุการณ์นั้นแต่ในมือนี้ นะคะ มีหลายคนออกมาชม มีหลายคนออกมา ชื่นชม คนดราม่าบ่ท่านได้มีบ่ท่านได้พ้อบ่ท่านได้เห็น นะคะ ในช่วงนี้นะที่ผ่านมาจากมือ ได้รับถ้วยได้รับรางวัลมามุเจ้าขา จากมื้อนี้ต่อไปนะคะสมหญิงก็ขอ ขออวยพรให้น้องนะฮะ ประสบความสำเร็จ เนาะหลายคนก็สิได้เห็นแล้ว นะหลายคนก็สิบ่ทันได้เห็น นะสมหญิงสิเอามาเปิดให้เบิ่งสักเล็กสักน้อย การร้องการล่ำของน้อง ว่าน้องมีพรสวรรค์ส่ำใด น้องเก่งปานใดผู้เจ้าค่ะ โดยที่ร้องล่ำแล้วบ่ลืมเนื้อ เขาให้ร้องทั้งท่อนยาวท่อนสั้นนะคะ มีเบิดเลย นะบ่แม่นว่าเสียมาร้องแต่ท่อนสั้นๆเนาะหมู่เจ้าค่ะ แล้วสิเดี๋ยวทุกคนสิรู้ว่า น้องพัฒนาขึ้นหลาย มากๆบ่ได้พัฒนาขึ้น แค่นิดเดียวผู้เจ้า
ก้าวถึงอิน
นะ
เทพไทย ผู้เป็นใหญ่อยู่เมืองบน เป็นคนคุมเทวา อยู่สวรรค์ถึงเหนือใต้ ผู้คุมกฎสวรรค์ไว้บ่มีไผดอกมาพา เทวดาใหญ่หน่อยโอ้ยคอยได้ ดอกเสือฟัง เอาความดีเป็นที่ตั้ง เอาใจสั่งความเป็นการ วางโตเป็นคือสาร ผู้เที่ยงธรรมโอ้โอยบ่มีคอย เอ เรื่องตัณหาบ่มีจอย รักษาศีลบ่มองมน บ่คือคน อยู่โลกใต้เอาใจคู่ แต่อบายเออ เออ
นามุเจ้าขานี่คือตัวอย่างนะบางตอนนะคะนี่คือการประกวดของโครงการอนุรักษ์สืบสานหมอลำทำนองกาฬสินธุ์มุเจ้าขานะฮะกายินดีน้ำนองอีกรอบหนึ่งนะคะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองนะฮะปูวีกะยิมน้องผู้เจ้าขาและนักคนในทีมของศิลปินผู้ไทยก็ได้รับรางวัลเช่นกันเนาะนี่คือบ่งบอกถึงว่าน้องมีพัฒนาการเกิดขึ้นสูงนะคะได้เรียนได้ฝึกได้ซ้อมเนาะนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอขอบคุณนะคะคุณปูวีคุณวีระพงษ์วงศ์ศิลป์นะคะคุณพ่อวีดีน้ำการฝึกซ้อมฝึกฝนน้องให้ได้ประสบความสำเร็จขึ้นมาในอีกขั้นหนึ่ง เฮากระถาเบิงหาติดตามอีกต่อไปผู้เจ้าขาว่าน้องคอปเตอร์ นะจะไปในทิศทางใด จะขึ้นสูงหรือจะอยู่ซ้ำนี้นะคะจังใดก็ค่อยให้กำลังใจ และให้การสนับสนุนเด้อแม่แม่จ๋าเด็กน้อยคนหนึ่งอายุ สิบสาม สิบสี่ ปี เฮ็ดได้ซ้ำนี้ถือว่าเก่งมากๆจ้า